ผมนายอนุชาเทพปทุม วันนี้จะนำเสนอวิธีการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมครับ
ตัวไหนเนี่ย
หนึ่ง
ไม่ใช่ว่าดัดต่ออะไรเลย
กอกแกกครับ สอง บล็อกเบอร์สิบสองครับ สาม ข้อต่อสั้นครับ สี่ บล็อกเบอร์สิบเก้าครับ ห้า ค้อนครับ หก เซนเตอร์ครับผม เจ็ด ปืนลมครับ แล้วก็แผ่นคลัตช์ ที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ ลูกปืนปลายครับ แล้วก็ลังคลัตช์ครับ ที่ขาดไม่ได้ครับ ประแจปอนครับ
แม่นบ่แม่น
ต่อไปเป็นวิธีการทำนะครับ เราจะเอาบล็อกลมกับประแจกับบล็อกเบอร์สิบเก้าไปยิง เอาไฟวีนออกนะครับ
เจ้า
เพื่อตีลูกปืนออกนะครับ
เจ้าให้ได้ดีเลย ดีเนี่ยโทษครับเจ้าไทยเดียวเลย
อืม
ท่านเพื่อนเนี่ยบอก
ก็จะมึนๆนิดนึงนะครับ
บิ๊กอันนี้คืออะไรเนี่ยวะ
สองสาม ต่อไปเป็นวิธีการยิงเอาไฟวีนออกนะครับ เพื่อเปลี่ยนลูกปืน
ที่มันถอดสามใส่หลอกอะสามหีบไป ไม่รอตอนใส่กันประมาณสามกัน
เรื่อยๆเลยแหละ
เหลือตอนนี้ก็ไปละครึ่งหนึ่ง
เออ
ร้อยวันใช่ เอาดิ
แล้วก็จะยิง ไฟวีนออกครับ
เพิ่งออกได้คือสภาพก่อนต้องพูดได้ดิ
มีอยู่หกตัวนะครับ
เดี๋ยวบอกอยู่เดี๋ยว เอาเดี๋ยวฮะ
เอาไปถอด
ยิงก็จะยิง
ดำดีกหลัง
หลัง
ตรงข้ามกันนะครับ
โดยทำการเปิดภาพเลยโดยทำการ
ยิงแบบตรงข้าม
โดยใช้น็อตเบอร์สิบสองดูดแล้วครับ
เออ
ก็ยิงออกครับ
เออ เออหายเยี่ยมหายเหลือง
งานที่อู่ก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับ
ก็ต้องย่างต้องเจ้าอย่างนี้วะดิ
วิธีการถอดน็อตออกเราก็จับ
แต่จะใส่ปืนจะเอาไง
ไฟวีไว้ด้วยครับ เพื่อกัน
เดี๋ยวก่อนใส่น็อตที่แบบ
การมันตกนะครับ
เราจะว่า
เพราะว่าไฟวีมันหนักพอสมควรเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนใส่น็อตอ่ะ
แล้วก็ดึงออกมาครับ
จอดไม่ออก
โยกซ้ายโยกขวาดึงออกมาครับ
ลมดำดีกหลัง
ไม่ปวดหรอ
เป็นการออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ก็แบบนี้นะครับ
เอาเลย
สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนครับตัวนี้ก็คือนี่ครับ ลูกปืน ปลายคัดเอปลายปลายเกียร์นะครับ
ทำการ
ลูกปืนปลายเกียร์สี่ที่ช่างเขาบอกมานะครับ
น็อตเบอร์สอง
เปลี่ยนตัวนี้นะครับ
คือ
เราจะมาทำการตีลูกปืนออกนะครับ โดยใช้ค้อน ตีออกนะครับ ค้อนก็จะเป็นค้อนแบบหัวกลมนะครับ ตีออกเลยครับ โอเคนะครับ ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปเอาลูกปืนลูกใหม่ ที่ทำการเปลี่ยนมาใส่ที่เดิมนะครับ ในการใส่เราก็ใส่ กับทางที่เราต่อออกนะครับ นี่ครับลูกปืนตัวใหม่นะครับ ลูกปืนที่ใช้ก็จะเป็นยี่ห้อของโกโยนะครับ แล้วก็เอาเข้ากันนะครับ หาเหล็กที่เป็นฉากตีเข้านะครับ
ปอโต
พี่ให้
ยายายไปแล้วที่ชิปมัน
มากระจาย
อ่าครับ ตีเข้าครับ
บอกกินแล้วเออมันคือที่ดีขึ้นว่าสัน
ใช้เหล็กที่เป็นระนาบตีเข้านะครับ ถ้าเราตีลงเลยมันก็จะเกิดความเสียหายของลูกปืนได้นะครับ อ่า ตีลงครับ ตีลงเข้าให้สนิทครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราเอาลูกปืนเดิมนะครับ ไปวางข้างบนนะครับ แล้วก็ตีลงได้เหมือนกันนะครับ ตี ลูกปืนที่เราทำการเปลี่ยนออกนะครับ ตีลงพอสมควรแล้วก็หาเหล็กที่เป็นระนาบนะครับ ตีลง เราจะไม่ตีลงให้มันสุดนะครับ ตีพอให้มัน ติดกับหน้าแปลน ที่เราจะใส่นะครับ โอเคครับ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็จะเอาขึ้นไปประกอบที่เดิมนะครับ นี่นะครับ ก็จับใส่นะครับ ทำการใส่ครับ จับให้ตรงรูนะครับ
ครับผมขั้นตอนต่อไปถอดผ้าเบรกนะครับ
หลังจากที่เราเอาน็อตเข้าทั้งหมดแล้วนะครับ เราใช้กอกแกกเบอร์สิบเก้าขันเข้าให้แน่นก่อนนะครับ เพื่อเช็คดูว่า น็อตปีนเกลียวหรือเปล่านะครับ ถ้า เราใช้ปืนลมยิงเข้าเลยครับ เราจะไม่รู้ว่าน็อตปีนเกลียวครับ ถ้าเรายิงเข้าไปเลยแล้วมันก็จะทำให้เกลียวเสียหายได้ เอาครับ ช่างครับทำงานครับ เอาเข้าทุกตัวครับ เข้าพอแน่นพอครับ แล้วก็ใช้ปืนลมยิงเข้าให้แน่นครับ
ถ้าเราไม่มีบล็อกลมเราจะเอาอะไรล่ะ
เราก็ใช้
หืม
ด้ามขันแข็งบล็อกเบอร์สิบเก้าแล้วก็ใช้บล็อกคัด ขันเอาครับ
เราเราจะเอาอะไรจับไฟเวียนไว้ไม่ไม่ให้มันหมุนตาม
ขันเข้านะครับ
ไฟลีหัวโต
ถ้าเราไม่มีบล็อกลมครับ เราก็ใช้ ด้ามขันแข็งขันเข้าครับ แล้วทำยังไงไม่ไม่ให้มันหมุนครับ เราก็ใช้ น็อต ขันเข้าให้ครับน็อตหัวเจียครับ หัวหมูขันเข้าตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้ ประแจคัดนะครับ ประแจแหวนโกงนะครับ คัดไว้เพื่อไม่ให้มันหมุนตามครับ
ล้านที่ต้องจ่ายที่ ยึดรถต่อไล่กัน
โอเคครับ ต่อไปการใช้ปืนลมยิงเข้าให้แน่นนะครับ ถ้าเราเช็คมั่นใจว่าน็อตไม่ปีนเกลียวนะครับ
ได้ปะ หาอะไรก็หาตรงนี้หรออ่ะ ว่าว่าอาจได้บ่นี่ หาได้ไหม สิบสี่
อะไรวะ ต่อไปเป็นวิธีการเอาปืนลมยิงเข้าให้แน่นนะครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบเก้าปืนใหญ่ จับปืนลมให้แน่นครับ ในการยิง อ่า อีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่เรายิงน็อตไฟวีเสร็จนะครับ ต่อไปเราจะมาประกอบ แผ่นคลัตช์กันนะครับ กับ V คัตนะครับ เข้าสู่ ไฟวีนะครับ ก็จะมาดูทางนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นคลัตช์ V คัตหรือลังคลัตช์นะครับ เพื่อในการคันนะครับ ไป เลย แล้วก็ถือไปนะครับ เพื่อเป็นการประกอบนะครับ วางเครื่องมือนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นคลัตช์เข้าไปนะครับ ออกครับ แล้วก็อันนี้นะครับ วิธีการประกอบคลัตช์นะครับ มันจะมีด้านหนึ่งด้านสูง อีกด้านหนึ่งด้านต่ำนะครับ วิธีการเอาเข้าครับ เราเอาด้านที่มันสูงๆครับ นูนๆ เอาเข้าด้านนี้ครับ เพื่อออกไปอยู่ทางปลายเกียร์นะครับ ฝั่งด้านในก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นครับ
เอาอันนี้เข้าก่อนสิเอาแผ่นพาร์ทใส่ใส่กับเซนเตอร์เข้าไป
แล้วก็มี center นะครับ แล้วก็จะเอาแผ่นคลัตช์ใส่กับ center ก่อนนะครับ เพื่อ เอาไปสอดเข้ารู ของ ปลายเกียร์สี่ครับ เสร็จที่เรียบร้อยครับ แล้วก็เอา V คัตเข้านะครับ แล้วก็ขึ้นไปครับ น็อตก็จะมีหกตัวครับเราก็ดูครับจะมี หัว center อยู่สามจุดนะครับ ในการใส่นะครับ แล้วก็หมุนหานะครับ หลังจากที่เราใส่รังคลัตช์เสร็จนะครับเราก็จะมาใส่น็อตเบอร์สิบสองกันนะครับจะมีหกตัวนะครับด้านรอบนะครับอ่าครับใส่ครับ แล้วก็ใช้บล็อกเบอร์สิบสองข้อต่อสั้น กอแก่ขันเข้านะครับ ขันตรงข้ามกันนะครับเวลาขันของแผ่นคลัตช์ตัวนี้นะครับไม่ใช่ขันรอบวงกลมนะครับเพื่อให้มันกดไปฝั่งละข้างนะครับ
หน่วยสามเขาเฮ็ดอุ้ยกินขาด งงนี่งงดิเขาตัดต่อ เอาไฟเข้าไป นี่ตัวนี้ไม่ได้ครับ
ขันเข้าให้แน่นนะครับ ตึงมือแล้วแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ใช้กุญแจปอนครับตั้งปอนที่
มึงไปมาเฮ็ดกันอยู่ แม่นบ่ มาเฮ็ดให้ว่าล่ะ เฮ็ดหนึ่ง อวตารเนี่ย
อันที่ สองจุดแปด นะครับ กิโลครับ มาเป็น
อาจารย์ก็ประกอบที่เอา
ไม่เกี่ยวไปนำโอ้
นะครับ
ตอนนี้ข้างไหนข้างนู้นมัน
ตั้งแนวนี้
โอ้เป็นตัวอย่างบอก เสร็จแล้วป่ะนี่
นะครับ
ไปลงมาใกล้เลยเลย ไม่เอาเอาไม่เอาโทรศัพท์จะได้ไทย
ที่วันเช้าจีบกัน
โทรศัพท์หรอก
ค่อยแน่นนะครับ
แล้วแต่ว่าตาเด็ก
เอ้ยมึงดูว่าทุ่มเทขนาดไหนมันคุกเข่าเลยมัน
อย่างงง
นอนจะเดียวกินแต่สิบนาที
แมนแมน ต้องไปหลอกกัน ใครก็จะไปเกินทายหนึ่งไหม นี่ละนี่ละอาชู ยายางดำ โอ้ยจะนำออกไป
เข้านะครับ ถ้าขันพอตึงมือแล้วเราก็จะใช้ ประแจปอน รอบสุดท้ายนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปก็เป็นการขั้นตอนใช้ประแจปอนครับ แล้วก็จะใช้ประแจปอนต่อเข้ากับนี่ครับบล็อกเบอร์สิบเก้า ในการขันครับ แล้วก็หมุนนะครับว่าหมุนหมุนด้านไหนครับ
ได้
เวลาพระเอก
อันนี้นะครับ แล้วก็กลับทางครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการออก
มีข่าวได้ กูวัน
โอเคครับขันเข้าครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นะครับ
เดี๋ยวเรื่องกันไปไปที่ที่ในคลิปได้เอาตั้งหน่วย แต่ไม่ได้อยากไปจะฝืนตัวนะ
เห็นว่ามาเดี๋ยวขอขันเบิ้งตัวหนึ่ง
เจ้าคันเนี่ย
บัวขัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าแล้วขัน
คือจะได้คลิปก็ได้คลิปลูกสู้ก็ได้
นี่นี่นี่อะไรนี่
แต่ละที่นี่
ผมขอหน่อย
นี่ตัวนี้
เดี๋ยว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 
อ่า
มาก่อนนะครับ
โอเคนะครับ
ออกมาแล้วก็จะทำการถอดปีกนะครับ
ปอนครับ
โดย ใช้ครีมนะครับ ถอดสปริงตัวนี้ออกก่อน ไม่รู้ว่าอย่างไรครับ
โอเคครับ ต่อไป เราจะถอด center ออกนะครับ โอเคครับอ่าเรียบร้อย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ